สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทที่ 3 ค่ะ หัวข้อที่ 3.2 เรื่องการสื่อสารและการใช้ภาษานะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยประเด็นต่างๆ 1 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของความหมายของการสื่อสารค่ะ 2 นะคะ ก็จะเป็นหลักในการสื่อสาร 3 องค์ประกอบที่สำคัญของการสื่อสารนะคะ 4 ทักษะการสื่อสารที่ดีค่ะ 5 การใช้ภาษาและ 6 การสื่อสารในยุคดิจิตัลค่ะ การสื่อสารเนี้ยก็จะหมายถึงกระบวนการแลกเปลี่ยนข่าวสาร เกิดขึ้นด้วยการถ่ายทอดข้อมูลจากบุคคลฝ่ายหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ส่งข่าวสารไปยังช่องทางต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการที่จะสื่อสารด้วยค่ะ โดยจะต้องมีวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในการที่จะถ่ายทอดข่าวสาร ข้อมูล ความรู้ประสบการณ์ ความรู้สึก ความคิดเห็น ความต้องการจากผู้ส่งสารผ่านสื่อต่างๆ อาจจะเป็นคำพูด อาจจะเป็นบทความการเขียนสัญลักษณ์ที่เป็นการแสดงหรือว่าเป็นลักษณะของการจัดกิจกรรมต่างๆ ไปยังผู้รับข่าวสารค่ะ มาดูในส่วนของหลักการสื่อสารนะคะ การสื่อสารที่จะประสบความสำเร็จได้ตรงตามวัตถุประสงค์นั้น ผู้ส่งสารจะต้องมีการคำนึงถึงหลักการสื่อสาร ประกอบไปด้วยกัน 6 ประการดังนี้ค่ะ 1 ก็จะเป็นเรื่องของผลและประโยชน์ของการสื่อสาร 2 บริบทของการสื่อสาร 3 กรอบการอ้างอิง 4 วัตถุประสงค์หรือช่องทางที่เหมาะสม 5 ผู้ส่งสารและผู้รับสารนั้นควรเตรียมตัวล่วงหน้าค่ะ 6 คือจะต้องคำนึงถึงทักษะการใช้ภาษาและทักษะการสื่อสารค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการสื่อสารค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ของการสื่อสารนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1 ก็คือเพื่อแจ้งให้ทราบ 2 ก็คือเพื่อสอนหรือให้การศึกษา 3 ก็คือเพื่อสร้างความพึงพอใจให้เกิดความบันเทิง 4 ก็คือเสนอหรือจูงใจ 5 ก็คือเพื่อการกระทำหรือตัดสินใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง 6 ก็คือเพื่อการเรียนรู้ค่ะ การที่เราจะเป็นนักรีวิวนั้นนะคะ เราก็จะต้องมีการกำหนดว่าวัตถุประสงค์การทำคอนเทนต์แต่ละครั้งที่จะสื่อสารออกไปสู่กลุ่มเป้าหมายนั้น เรามีวัตถุประสงค์เพื่อสิ่งใดกันแน่ เพื่อที่จะได้ให้สอดคล้องกับการเขียนคอนเทนต์นะคะ ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องขององค์ประกอบของการสื่อสารค่ะ ประกอบไปด้วยกัน 4 ประการดังนี้ 1 ก็คือผู้ส่งสารหรือว่าแหล่งสาร 2 ก็คือข้อมูลข่าวสาร 3 นะคะ สื่อหรือว่าช่องทาง 4 ก็คือผู้รับสารค่ะ ในส่วนขององค์ประกอบของสารก็จะประกอบไปด้วยรหัสสารคือภาษาสัญลักษณ์ สัญญาณที่นักรีวิวใช้เพื่อแสดงออกแทนความรู้สึกอารมณ์ หรือว่าความรู้สึกต่างๆ 2 ก็คือเนื้อหาของสาร หมายถึงความรู้ความคิดและประสบการณ์ที่ผู้ส่งสารต้องการที่จะถ่ายทอดเพื่อการรับรู้ร่วมกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนในด้านของความเข้าใจร่วมกัน ต่อไปนะคะ ในส่วนของการจัดการสารนะคะ ก็จะหมายถึงการรวบรวมเนื้อหาข้อมูลข่าวสาร แล้วนำมาเรียบเรียง ให้เป็นระบบเพื่อที่จะให้สามารถได้ใจความหรือว่าเนื้อหาตามที่ต้องการได้ จะต้องมีการเลือกหรือว่าการใช้รหัสที่เหมาะสมค่ะ ส่วนในเรื่องของสื่อและช่องทางเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ซึ่งหมายถึง สื่อที่ทำหน้าที่นำสารจากผู้ส่งสารส่งไปยังผู้รับสารจะต้องอาศัยสื่อและช่องทางต่างๆ โดยการแบ่งประเภทของสื่อมีหลายประเภทด้วยกัน ยกตัวอย่างการแบ่งประเภทของสื่อเราจะแบ่งออกมาได้เป็นในส่วนของการมองเห็น การได้ยิน การได้สัมผัส การได้กลิ่น แล้วก็การได้ลิ้มรส โดยสามารถสื่อสารช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสื่อทีวี วิดีทัศน์ สื่อออนไลน์ ส่วนผู้รับสารน่ะเหรอคะ คือบุคคล กลุ่มคน หรือว่ามวลชนต่างๆ ที่รับเรื่องราวข้อมูลข่าวสารจากผู้ส่งสาร และแสดงปฏิกิริยาตอบกลับ หรือมี feedback ตอบกลับมาจากผู้ส่งสาร ในส่วนของความล้มเหลวของการสื่อสาร ประการแรกเลยเนี่ยก็คือไม่บอกวัตถุประสงค์ของการสื่อสาร 2 ก็คือไม่คำนึงถึงข้อความและขีดความสามารถของผู้รับสารค่ะ 3 ไม่สนใจที่จะจัดบรรยากาศ ขจัดอุปสรรคและความพร้อมให้แก่ผู้รับสารค่ะ 4 ก็คือใช้ภาษายากเกินไปทำให้ผู้รับสารเนี่ยไม่เข้าใจเนื้อหา 5 นะคะ คือนำเสนอเนื้อหาที่วกวน สับสน รวดเร็ว ไม่มีความสัมพันธ์กัน ไม่มีความต่อเนื่องทำให้เข้าใจยาก 6 ก็คือผู้ส่งสารไม่สนใจที่จะใช้สื่อ หรือว่าเลือกใช้สื่อที่ไม่เหมาะสมกับเนื้อหาและระดับของผู้รับสารอาจทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคได้เช่นกัน เพราะผู้รับสารแต่ละคนที่มีช่วงอายุที่ต่างกัน ช่วงวัยที่ต่างกัน ไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันเนี่ยความต้องการหรือว่าความสนใจการเปิดรับสื่อเนี่ยก็แตกต่างกันด้วย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำข้อดีข้อเสียนะคะของการสื่อสารในยุคดิจิตัลค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อดีก่อน การสื่อสารในยุคดิจิตัลนั้นเนี่ยจะเป็นการสื่อสารที่มีความรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็ที่สำคัญพนักงานหรือว่าบุคคลต่างๆเนี่ยสามารถสื่อสารหรือว่าสนทนากันได้แบบเรียลไทม์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีการติดต่อสื่อสารกันในยุคดิจิตัลเราใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีก็สามารถสื่อสารไปถึงบุคคลได้จำนวนมาก ก็ถือว่าเป็นข้อดี ส่วนข้อเสียนะคะ อาจทำให้ผู้ส่งสารสื่อสารได้สะดวกรวดเร็ว แต่บางครั้งพอเราส่งไปแบบรวดเร็ว อาจจะไม่ได้มีการคิดก่อน เอาข้อมูลข่าวสารนั้นเนี่ยไปเผยแพร่เลย โดยที่ไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็อาจจะส่งผลเสียต่อผู้รับสารได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารในยุคดิจิตัลมีทั้งข้อดี มีทั้งข้อเสีย และที่สำคัญการที่เราจะเป็นนักรีวิวนั้น เราจะต้องอาศัยในเรื่องของสื่อดิจิตัล เทคโนโลยี และก็การหาข้อมูลค่ะ